นี่นี่ดูดูดูโอ้เห็นไหมฟีบเลยนายขัดขืนนายจะต้องโดนแบบนั้นเขาสาววิ่งมาตั้งไกลดึงเขากลับไปเฉยเลยทำทำไมอ่ะความสัมพันธ์แบบ love and hate งี้ปะแล้วตรงนู้นอ่ะทำอะไรกันฮะโดนม้าอยู่นะเผื่อไม่รู้อ่ะแล้วสองคนนั้นเอาอีกแล้วแอบไปจี้จ้าจี้จ้ากันอยู่ตรงนั้นน่ะจะโสเลอะไรกันนักหนาบอกเลยว่าแค่เดินสวยๆก็มีอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มอย่างมากที่ดิฉันไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยนี่สินะพลังของแมว skin ใหม่น้องเกรซไปแล้ว skin ใหม่เกชาไปแล้วต่อไปก็ต้องเป็นคุณย่าถึงแม้ว่าคุณย่าจะไม่มี skin ใหม่อะไรเลยก็ตามแล้วเราก็สุ่มไม่ได้มาม้าด้วยเศร้าจัดตอนที่ collab เข้ามาครั้งแรกเราสุ่มได้เอมม่านะคะพอกลับมารอบนี้เนี่ยก็ได้เรกับนอร์แมนมาพร้อมกันเลยนะคะแหมก็ไม่ค่อยอยากจะอวดสักเท่าไหร่ตรงนี้เพื่อนไล่อยู่นะคะเดี๋ยวเราไปเอาตัวอื่นดีกว่าอันนี้ถือซะว่ามาวอร์มมือแมรี่รอมาม้าแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาเช่าอัดมาม้าอีกรอบนึงนะคะรอบที่แล้วมันมาเป็นคลิปเทอ่ะเราเจอคนและนายยิบกับใครอะอัคคีไผ่สีได้อัคคีไผ่งั้นก็เอาคนนี้เลยแล้วกันนายยิบไม่น่าไล่คนแรกอยู่ละเอาแล้วก็คลิปนี้ปรับภาพสุดไม่ได้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าพอเราไม่ไว้วางใจสเปคโน้ตบุ๊กเราในตอนที่มันไม่เปิดแอร์น่ะเพราะฉะนั้นถ้าขน fur แมรี่มันกลายเป็นก้อนๆก็อย่าสงสัยนะคะอย่างน้อยมันก็ดีกว่า skin มาดามเบลล่าเวอร์ชันภาพต่ำมานะอุ้ยพ่อหนุ่มวิ่งเข้าวงเวียนตรงนี้เขาเรียกอะไรคะอ่ะไม่รู้ว่าเราเรียกวงเวียนแล้วกันวงเวียนอะไรวงเวียนชีวิตไม่โดนวงเวียนชีวิตมันคือวงเวียนที่นายจะต้องวนอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆไม่มีวันจบพูดอะไรไม่เห็นเกี่ยวกับเกมเลยเนี่ย <laughs> แต่เมื่อกี้นางก็ยังอุตส่าห์กลับมาพับไม้ใส่ด้วยนะน่ารักนะเนี่ยหนูอนุญาตค่ะคุณย่าเก็บกบตัวนี้กลับมาเลี้ยงที่คฤหาสน์
บอกว่าไม่ไปไงฉันมีแฟนอยู่แล้ว
มีแฟนกับมีเจ้านายมันไม่เหมือนกันนี่นี่ดูดูดูโอ้เห็นไหมฟีบเลยนายขัดขืนนายจะต้องโดนแบบนั้นเดี๋ยวเราเอาไปวางเก้าอี้หลังหินดีกว่านะคะเพราะเราจะไปช่วยเพื่อนไล่ต่อเขาบอกว่ามีคาวบอยมาป่วนนะอุ้ยแล้วเพื่อนไล่แมตตี้อยู่นี่ว่าอ้าวไอ้กบน้อยฉันจะไปจับแฟนแกมานั่งด้วยแล้วกันนะโอ้โหวิ่งวุ่นกันใหญ่ไอ้เซอร์พวกนี้น่าหมั่นไส้จริงๆสวัสดีจ้ารวมพลัง survivor หรอฮะถ้าเพื่อนเรียกเราก็มารวมพลัง hunter ได้นะเขาเรียกว่ามันจะได้ครบคู่ไงเออจะได้ไม่ต้องมีใครเป็นเศษเป็นส่วนเกินนะเข้าใจไหมไอ้หนุ่มนี่มันโชว์กายกรรมอีกแล้วข้ามหัวข้ามหางผู้ใหญ่เนี่ยรู้ไหมว่าย่านี่เป็นคนเฒ่าคนแก่นะผมสีขาวของย่าเนี่ยบอกเลยว่าผมงอกของแท้ไม่ได้แบบย้อมผมมาเหมือนเองนะไอ้หนุ่มแล้วนางมีน้ำหอมไงเออช่างมันปล่อยๆไปก่อนไปดูหน้าเก้าอี้ว่าอ๋อนั่นไงมาละน้องนายยิบนะคะ skin น่ารักซะด้วยชอบจังเลยอะนายยิบมีไฟบิวก็แต่ก็คงไม่แปลกหรอกมั้งในโหมด แปด วี สอง นั่นแหละนั่นแหละเก่งมากถ้าจะช่วยก็รีบช่วยไม่ต้องยื้อ phase ดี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 โอ้ยแล้วมา cover กันเต็มเลยเป็นที่รักนะเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้ทำไมล่ะจ๊ะความรักของย่ามันไม่ดีตรงไหนหนูว่าไม่น่าใช่ไม่ดีนะคะย่าหนูว่าเขาน่าจะมาแย่งความรักจากย่ากันแน่เลยอ่ะอุ้ยโอ้โหพ่อคาวบอยหนุ่มคนนั้นฉกฉวยผู้ชายเอาไปกอดเขาสาววิ่งมาตั้งไกลดึงเขากลับไปเฉยเลยอ่า เราล้มคู่วายวางไม่ทันวาย ขอบคุณสำหรับของแถมแม่ก็ไม่ได้จะอะไรหรอกนะแต่ว่าอืมได้สองคนเลยอะค่ะพี่ๆจากตอนแรกจะได้คนเดียวแต่จู่ก็มีใครสักคนนะใครก็ไม่รู้ว่าดึงเขากลับมาเฉยเลยอะแล้วก็แบบมาล้มด้วยกันน่ะมานั่งข้างกันน่ะทำทำไมอะความสัมพันธ์แบบ love and hate งี้ปะแบบโอ้ฉันไม่อยากให้เธอไปไหนเลยอะแต่เออยังไงฉันก็ตายแล้วเธอมาตายด้วยกันเถอะนะ <laughs> อ่ะนักจิตยังไงนางกลัวอะไรของนางอะอ่ะกลัวก็อยู่ตรงนั้นไปนะเพื่อนมันจะตุบอยู่แล้วน่ะอ่ะเรียบร้อยสุขิตเพราะเพื่อนมัวแต่เล่นลิ้นกับ hunter น่าสงสารจังว่าเขาก็พยายามแล้วนะพยายามจะมีชีวิตกบตัวนี้อยากจะมีชีวิตเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปอะโอ้โหสภาพเราเปิดกระจกดักบนเรือไม่เป็นนะคะมันเลยเป็นแบบนี้อะไรก็ไม่รู้เขินอะไปดีกว่าอ๋ออันนี้ไม่ได้แบบว่าหลบหนีจากข้อผิดพลาดที่ตัวเองทำไว้นะคะคือว่าอันนี้คืออ๋อเรากลับมาเฝ้าคาวบอยค่ะคงคาวบอยจะปลดแล้วนะคะแล้วก็กลับมาซื้อของด้วยเนี่ยยังไม่ได้ซื้อของเลยเออเขาเรียกว่าการพักนะคะเออเราต้องมีเวลาว่างนะเพื่อมาซื้อของมาช้อปปิ้งไม่งั้นเนี่ยเงินมันจะล้นกระเป๋านะคะมันจะเดินแล้วมันหนืดหนักไงรวยเกินมันต้องระบายออกบ้างแล้วตรงนู้นอะทำอะไรกันฮะโดนม้าอยู่นะเธอไม่รู้นักจิตก็วิ่งไปตรงนู้นไวจัดไปแอบแซบกันก็ไม่เห็นบอกอุ้ยอันนี้ตีโดนเก้าอี้นะคะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งฝากแผลหมอมันก็ไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้วแป๊บๆก็ฮิวเสร็จแล้ว เราเพิ่งใช้กระจกไปแล้วด้วยอาจจะอีกนานเออโอเคไม่นานก็ไม่นานหมอวิ่งไปข้างหลังนะคะเราได้ยินเสียงโทรศัพท์ไม่แน่ใจว่าเป็นหมอไหมใช่ใช่ชัดเลยโอเค วางคาร์บอยแล้วเจอกันอย่าให้ฉันเห็นนะว่าหล่อนซื้อปืนมาเอ้าอันนั้นหมอป้าที่วิ่งหนีเอ้าเพื่อนเราอ๋อเขาทุบหัวหมอแล้วมาแย่งใช้โทรศัพท์ไม่ดิไม่ได้แย่งใช้ด้วยซ้ำนางแค่ทุบเฉยๆอะทุบแล้วก็จากไปอ่ะแล้วสองคนนั้นเอาอีกแล้วแอบไปจี้จ้าจี้จ้ากันอยู่ตรงนั้นน่ะจะโสเลอะไรกันนักหนาคิดว่าย่าไม่มี contact แฟนพวกหนูเหรอจ๊ะแหม ดูไม่ออกเลยนะว่าคิดอะไรกันเนี่ยประชดใช่ไหมทำเป็นทำเป็นแอบมาจิจะกันแต่ก็รู้ตัวแหละว่าโดน mark อยู่อยากให้ย่าเห็นอยากให้ย่าไปบอกแฟนจะได้หึงกันไปข้างนี่เลยคนแรกมานั่งก่อนเลยมาปรับทัศนคติต่อไปเอดาเป็นเอดา skin ขี้ skin เอมิลที่มาคู่กับนางอะเอมิลสวยมาก <laughs> ไอ้กบนี่ยังอยู่อยู่เนี่ยที่เราจะพูดคือ skin เอมิลอันนั้นอะมันไม่ได้สวยแบบสวยในเชิงแบบเออ skin นี่สวยจังเลยนะไม่ใช่แบบนั้นอะแต่มันคือสวยแบบคนสวยขาอะ <laughs> get เลยอันนี้ get เลยทำไมเอด้าถึงอยากทำให้หึงเธออยากเห็นคนสวยหึงใช่ไหมล่ะฉันก็อยากเห็นเหมือนกันน่ะแต่อย่าลดตัวไปเล่นกับนายอิฟเลยนะหมายความว่าไงอะที่บอกว่าลดตัวหมอมีหมายถึงพฤติกรรมไหมล่ะเมื่อกี้รีบตีไปหรือเปล่า <laughs> ตีช้าหน่อยน่าจะได้ terror เลยนะเขาก็ดูโลกๆเหมือนกันอะโลกไม่แพ้เราแต่เราโลกกว่าแค่นั้นเองแต่ว่าไปตานี้แทบไม่ได้ไปโซนเครื่องเลยนี่นะไล่ตัวหนึ่งเสร็จก็มีอีกตัวหนึ่งมาแถมตลอดบอกเลยว่าแค่เดินสวยๆก็มีอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มอย่างมากที่ดิฉันไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยนี่สินะพลังของแมว
A few moments later.
เอ่อสรุปสถานการณ์ตอนนี้นะคะตอนนี้กรงนักจิตปลดแล้วแล้วนายอีฟก็หลุดออกมาจากเก้าอี้แล้วแล้วเพื่อนเราก็กำลังไล่อยู่นะคะในขณะที่หมอที่โดน mark ตรงนั้นก็กำลังปั่นเครื่องอย่างขมักเขม้นส่วนดิฉันกำลังซื้อของอย่างสบายๆโอ้ตรงนั้น mechanic มาช่วยแล้วนะคะมาช่วยกันไวจริงๆผมชอบมากเลยช่วยแล้วก็ไม่บล็อกด้วยโอเคขอบคุณอาดีงาแต้งเซเซนี่ตุงตุงตุงซาหัวมาจะเอด้าจะวิ่งไปไหนแล้วจ๊ะเป็นสาวเป็นแซ่ก็ต้องนั่งสวยๆอยู่บนเก้าอี้สิจ๊ะเฮ้ยนั่นแน่โทรหาใครย่าเห็นเนาะไหนย่าคุยด้วยได้ไหมจ๊ะซื้ออะไรมา โอ้ยาตีโดนเก้าอี้อีกแล้วปืนหรือเปล่าใช่ปืนไหมไหนดูซิปืนใช่ปืนมันซื้อปืนอย่าคิดว่าย่าจะไม่เห็น แซ่บๆเลยแซ่บๆของแถมอีกแล้วไปไปเก็บตัวเก่ากันกล้าคิดจะยิงปืนใส่คุณย่าคนสวยคนนี้ก็ต้องโดนแบบนี้แหละอ๋อเดี๋ยวนะหนูซื้ออันนี้ว่องไวซื้อมาก่อนละกันจริงๆมันไม่น่าช่วยอะไรนะคะแต่ว่าอยากอยากลองใช้ดูอะตั้งแต่อัปเดตเข้ามาก็มีแต่ซื้อทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้ยันจบเกมเลยนะเพราะว่าของข้างในมันแพงกว่าไปซื้อที่ตู้โทรศัพท์นะคะเราขี้งกไงอันนี้ก็เลยใช้ไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้ใช้ยันจบเกมอีกนักจิตบินแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจับไอ้เจ้า mechanic ไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่าตอนนี้ก็เหลือแค่หมอแล้วก็ฮะนอตันเกมนี้มีนอตันด้วยเหรอ
A few minutes later.
ให้เราก็หากันจนเจอได้เจอหน้าสักทีนะคะสุดหล่อเมื่อกี้ไม่ได้ตีวื่นนะคะเขาเรียกว่าตีสะบัดเรียกให้เธอหันมามองว่าเรามาแล้วนะจ๊ะ <laughs> ไปกันเถอะค่ะเบเบ้ถึงแม้ว่าฉันจะเพิ่งพบหน้าคุณแต่ฉันรู้สึกถูกใจคุณเหลือเกินเพราะว่าเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เพราะคุณน่ารักละมั้งอ้าวอ้าวอ้าวอะไรเนี่ยเออมาวิ่งขวางหน้าไม่มองซ้ายขวาก่อนข้ามถนนเห็นรอยเท้าหมอวิ่งไปทางนั้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บหมอให้เพื่อนก่อนเราบอกเพื่อนแล้วนะคะว่าอย่าเพิ่งวางนายอีฟก็แบบปล่อยเขาอ่อยกันไปนะ เราไปทำงานดีกว่า สวัสดีนะคะคุณหมอคุณรู้หรือไม่กระจกของฉัน cooldown หายแล้วคุณจะโดนดีในอีกสามนั่นแหละค่ะสามก็โดนดีแล้วเยี่ยมไปเลยคุณหมอผมบอกไว้ก่อนนะถ้าคุณหมอพยายามจะเล่นไม้กับผมผมบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ <laughs> คุณคิดว่าผมกลัวเหรอผมมีเกราะทองผมจะกลัวอะไรล่ะต่อไปผมก็มีกระจกคุณไม่รอดแล้วเลยนะคุณหมออุ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยมีหลุมอยู่ตรงนี้ซะด้วยโอ้โหหมอหมอนี่มันแผนสูงอ่าไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่โอเคเยี่ยมเลยตุ๊บไปแล้วสุดอย่างยอดมาเถอะจ้ะคุณหมอมานั่งเก้าอี้ดีกว่านะคนสุดท้ายแล้วใช่ไหมจ๊ะนั่งลงไปเลยทีนี้เราจะได้ไปสวีทหวานแบบ โอ้อดปล่อยน้องนายยิบเลย